สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ก็ นี่ค่ะ อ้อยดำไต้หวันนะคะ วันนี้ตัดส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ แช่น้ำทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเตรียม จัดส่งแล้วค่ะ เป็นอ้อยที่สั่งนุ่มนะคะ นุ่มมากเลยนี่ค่ะ แต่อันนี้อายุไม่ถึงไม่ถึงความหวานนะคะ ไม่ถึงปีลำนี้มีแค่ประมาณสิบสองลำเอ้ยสิบสองข้อตาเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ลำน้อยๆ รับรองเอาไปปลูก แล้วขึ้นแบบทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ตาของเขา อันนี้ข้อล่างนะคะ นะคะ แช่น้ำเอาไว้อวบมากนี่นะคะ นี่ค่ะ ตา สวยๆเลยค่ะ อ้อยดำก็จะมีอยู่หลายชนิดนะคะ ในบ้านเราก็จะมีพวก หยวนเจียน ดำเมอริชาร์ด ดำพม่า ดำลาว ดำไต้หวัน ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่เขานำเข้ามาจากไต้หวันนะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกค่อนข้างที่จะบางนะคะ บางจริงนะคะ นี่ค่ะ เขาค่อนข้างเปลือกบางซังนุ่มมากนะคะ แต่ถ้าได้อายุเขาก็จะอยู่ประมาณหนึ่งปีนะคะ เขาก็จะให้ ความหวานที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบข้อบนๆเนี่ย ความหวานก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะ จืดนะคะ แล้วก็เป็นถ้าเป็นอ้อยช่วงหน้าฝนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะจืด จะไม่เหมือนกับอ้อยที่อยู่ในช่วงหน้าแล้งนะคะ นี่ค่ะ อ้อยดำไต้หวันก็ถือว่าเป็นอ้อยดำยาชนิดหนึ่งนะคะ ที่ ที่ทานกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถทำเป็นอ้อยควั่น แล้วก็อ้อยคั้นน้ำได้ แต่ถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำก็สีน่าจะ คล้ำนะคะ นี่คือรากของอ้อยไต้หวันนะคะ เนี่ยค่ะ อ้อยดำไต้หวัน สีก็จะแดงแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับตัวของลำของอ้อยเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้อล่างนี่ค่ะ อย่างนี้ไปก็ติดหมดค่ะ ลูกค้าสามารถตัดเป็นแค่ข้อตาเดียวก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่หนูจะตัดเป็น ท่อนละสองข้อตาให้กับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นอ้อยลำอ่อนนะคะ เพราะว่าลำนี้นี้ที่นุ้ยแจ้งไปว่ามันมีแบบสิบสองข้อตานะคะ นี่ค่ะ พามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนี่แหละค่ะนะคะ ได้ดูได้ชมกัน ถ้าได้น้ำเยอะๆเนี่ยค่ะ ข้อตาเขาก็จะยาว แต่ถ้า ช่วงไหนได้น้ำน้อยเนี่ย ข้อเขาก็จะสั้นนะคะ เหมือนอ้อยแบบทั่วๆไปเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าสำหรับการปลูกนี่จะไม่ค่อยได้ลอกกาบเขาออกนะคะ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆได้ไปเนี่ย ก็จะได้มีตาที่สมบูรณ์ไปนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มารีวิวอ้อยดำไต้หวันนะคะ ที่จะจะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ นะคะ ไงวันนี้ nuyka ลาไปก่อนนะคะ มารีวิวอ้อยไต้หวันแค่นี้ละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ